สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่จะไปไหนกันคะพี่มาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เรามาเที่ยวค่ะ
เที่ยวเหรอเที่ยวที่ไหน
เที่ยวเขาค้อกับเขาเขียว
เฮ้ยใช่เหรอจะไปบ้านย่าไม่เหรอ
แล้วก็ไปบ้านย่า
เออเราไปบ้านย่ากันนะครับวันนี้เราแวะซื้อของอ่ะไหนดูดิพี่จะซื้ออะไรใส่แมสด้วย ไปเลย เออ ไปเลือกของให้น้องด้วยเอาตะกร้า ตะกร้าก่อน อ่ะไป กินอะไรซื้อเลยค่ะ นี่วันนี้เรา วันที่สองนะครับมกราคม หกห้า เลยปีใหม่มาวันหนึ่งแล้ววันนี้เราจะไปหาย่านะครับ ที่ไหนพี่ดีย่าอยู่จังหวัดอะไร
ลพบุรี
อยู่ลพบุรี อ่านี้ก็แวะทานข้าวอยู่นะครับ แถวสมุทรสงครามนะ เอาอะไรดีเอาอะไรดี พี่จะซื้ออะไรดีซื้อแจ็คไปให้น้องด้วยอย่างหนึ่ง ไปซื้อแจ็คไปให้น้องด้วย อ่า ห่อเล็กไม่มีเหรอ
ของห้อง
เอาห่อใหญ่เลยเหรอ เอาห่อใหญ่ก็ห่อใหญ่ไปเอาอะไรดีนะ ไหนพี่ดีจะเอาอะไร อันนี้เหรอ อ่าโอเคมันจะเลอะไหมอ่ะ เอาลูกอมไหมลูกอมเลยไหม ซื้อนี้ไปพ่ออันหนึ่งดิ
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ย อันนี้พ่ออันหนึ่ง อ่า อ่าไอชิว
ก็เป็นของเด็ก เราก็ไม่ได้
โอ้นี่อะไรพี่ดีเนี่ย นี่แมดเมลโล่เอาไหม
เอาค่ะ
โอ้ยไม่เลื่อนยาวเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวพี่ดีจะซื้ออะไร อ้าวนี่ อะไรคะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
บอกเพื่อนๆดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอันนี้เป็นแบบโลใช่ไหมพี่ดีชอบอะไรอีกให้อย่างหนึ่งเร็ว อันนี้เหรอ อุ๊บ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 โอ้โหเดี๋ยวนี้สูงนะน้ำอ่ะน้ำเลย น้ำอะไรนี่ฝั่งนี้ดิ
ไม่ค่ะ
เอาอยู่นั่นเหรอน้ำเปล่าเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ยแต่เรามีขวดน้ำแล้วนะ เอาอีกเหรอ ฮะเรามีขวดน้ำแล้วยังเอาอีกเหรอ เห็นไหม
ไม่เห็นนะ
เนี่ยข้างบนเนี่ย
อีโอเคเนี่ยแหละ
อ่ามาเลยหยิบมา พอแล้วไปจ่ายตังค์ ไปไปจ่ายตังค์กัน อ่าได้ได้ใช่ไหม ได้อะไรเนี่ยดูดิโชว์ให้เพื่อนๆดูดิโอ้โห ไหน
ใหญ่มากเลยนะคะ
เนอะ ไหนโอ้โหไป เราไปขึ้นรถกันนะครับ
ขึ้นรถกันดีกว่า
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูอาการอีกนะคะ
โอเคค่ะไปแล้วเราอยู่ไหนครับ
อยู่นู่น
ไป เจอกันที่บ้านย่านะ นี่พี่ดีทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาเที่ยว
อ่าเราแวะมากินข้าวใช่ไหม
ใช่
แวะกินอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ เออนี่ทำดีเดินเลย อร่อยไหมกินหรือยัง
อันนี้หนูขอน้องหมีมาสองอัน
มีไข่ด้วยเหรอ
ขอน้องหมีมาสองอัน
อ๋อ เดี๋ยวเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับมีร้าน มีร้านดูน้องด้วยดูน้องด้วย
นี่นี่
บรรยากาศร้านนะครับ เอ้าทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ดูอะไรกันครับเนี่ยฮะดูอะไรกัน
ดูปลา
พี่ดูอะไรครับ
ดูปลา
ดูปลา อ๋อนี่สนใจใหญ่เลยนะเนี่ยฮะ
ค่ะ จะลงไปเอา
โอ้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  เดินเร็วจัง ไปแล้วไปไหน โอ้ยเอาไม่ไป จะลูกบอลเหรอ ฮะ โอ้โห ฮะเจ้าเหรอ โอ้ โอ้สองอันเลย เอาสองอันเลยเหรอ ฮะ ให้แม่มาซื้อให้นะ <coughs> ไปขอแม่ไป โอ้ยพอแล้ว <coughs> เอาเลยอัน ฮะ เอาสองอันเลย เอาสองอันเลยเหรอครับ <laughs> ไปให้แม่มาจ่ายตังค์เร็ว อ๋อ จะ จะ <laughs> จะ เอาไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป โอ้ไม่เอาไม่เอา <laughs> มันจะตก เอาเอา เอา โอ้ทำอะไรครับ ดูปลาเหรอโอ้ย หนึ่งดูปลาเหรอทำดีดูปลาเหรอ ฮะ เห็นไหมเห็นปลาไหม เห็นปลาไหมครับ มา โอ้ยปลาเนี่ย ปลาปลา นี่ตอนนี้เราแวะทานก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ โอ้ยเป็นไงดีใจเหรอ ดีใจไหม นี่ทำดีขึ้นโอ้ย ทำดีขึ้นมาหมุนอยู่ นี่ครับ ขึ้นดิขึ้นดินั่งดิ เอาเอาเอา เอา เฮ้ยเสียงใครร้อง เออ <laughs> อืมดูแต่ปลานะ ไหนเจอไหม โอ้ไม่มีปลาเลยอ่ะ ปลาไปไหนหมดแล้วอ่ะ ฮะปลาไปไหนครับ ฮะ ลองตกนะหัวทิ่มนะ ไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีน มีไหมมีปลาไหม ไม่มีปลาเลยปลามันหนีไปไหนหมดแล้ว ฮะปลาหนีทำดีไปหมดแล้ว ฮะ โอ้ ไงคะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะถึงบ้านย่าแล้ว อันนี้ย่าอยู่ไหน
อยู่นู่น
ไหน
นู่น
อืมตอนนี้พี่ดีมาอยู่ถึงบ้านนะครับนี่ นี่คือบ้านย่าอ้าวนี่ใครครับเนี่ย ฮะ
ไปแล้ว
คุณหมิงเหรอฮะ นี่จอมป่วนแห่งบ้านนี่ครับ นี่ของเล่นเพียบเลย ไดโนเสาร์นี่ เต็มบ้านเลยโอ้ย ไดโนเสาร์เข้าแถวเลยตรงนี้นี่ นี่นี่โห
เลยเนาะแม่
อ่านี่ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ยฮะ จอมซนเหรอเนี่ยฮะ อันนี้จอมซนเหรอ ฮะ โอ้จะชอบไดโนเสาร์เหมือนพี่หมิงไหมเนี่ยฮะ อืม <laughs> ฮะเปลี่ยนจากชอบลูกบอลมาชอบไดโนเสาร์แล้ว นี่อันนี้ย่านะครับย่าใจดี สวัสดีย่ายัง
ไดโนเสาร์
ฮะ
ไดโนเสาร์
สวัสดีค่ะอืม
มัน เกิดโบราณ
อ่า นี่เราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ นี่บริเวณบ้าน โอ้ นี่บ้านย่านะครับ
แม่นี่ต้นมะนาวเก่าเหรอคะเนี่ย
อืมอ่าสวัสดีแนะนำตัวหน่อยครับ
ไปอ้าวใจเย็นคุณหญิง
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคุณหมิง
ไปละเบื่อ
คุณหมิง
เบื่อเบื่อไปเลยไปเลย
เออ ทำอะไรโหเล่นไดโนเสาร์นะ นี่นี่ชอบไดโนเสาร์นะครับ อืม อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะพี่ดี อ่าบ๊ายบายวันนี้พี่ดีก็มาถึงบ้านย่าเรียบร้อยแล้วครับ
คุณหมิงไปเอาเชือกบอ
อ่า
เชือก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
แป๊บนึง
พรุ่งนี้เราอาจจะไปเที่ยวนะ
อ้าวเหรอครับโอ้
หอมเย่
ฝากกดติดตามช่องใจดีคิวที่คิดทีวีด้วยนะครับ
ไม่เกี่ยว
อ่าบ๊ายบาย
อะไรนะ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บอแบบเนี้ยที่
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูคลิปของหนูนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องดีนะคะ ขอบคุณค่ะ